พืชใบเหลือง ใบหลุดร่วงง่าย การป้องกันและการแก้ไข เมื่อพืชเกิดอาการใบเหลือง ใบหลุดร่วงง่าย ในวันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสูตรในการป้องกันและการแก้ไขต้นพืชที่เกิดใบเหลืองแบบนี้ และใบอาจหลุดร่วงง่ายแบบนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าการป้องกันและการแก้ไขทำอย่างไร สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาต้นพืชใบเหลือง เมื่อเกิดอาการต้นพืชใบเหลือง ใบหลุดร่วงง่ายแบบนี้นะครับ เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไร และการป้องกันได้อย่างไร พืชใบเหลืองเกิดจากอะไร พืชใบเหลืองนะครับ อาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ พืชขาดธาตุอาหารทางใบ และบางทีนะครับ ต้นพืชของเราอาจจะเป็นโรคแต่วันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาเพิ่มธาตุอาหารทางใบให้กับต้นพืช เพื่อป้องกันพืชใบเหลือง และการแก้ไขตามมาดูกันเลยครับ การแก้ปัญหาต้นพืชใบเหลือง ใบหลุดร่วงง่าย เราจะต้องแก้ที่ต้นเหตุนะครับ ถ้าต้นพืชเกิดอาการใบเหลือง และใบหลุดร่วงง่ายนะครับ เราจะต้องเพิ่มธาตุอาหารทางใบให้กับต้นพืช เราจะมาใช้2สิ่งนี้เลยครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรสและอีกตัวนึงนะครับ ช่วยในการเร่งรากบำรุงต้นบำรุงใบทำให้ต้นพืชเราสดชื่นอยู่ตลอดเวลาด้วยวิตามิน ซึ่งมีอยู่ในเครื่องดื่มชูกำลังกันเลยครับสองสิ่งนี้นะครับดีมากในการแก้ปัญหาต้นพืชใบเหลือง และใบหลุดร่วงง่าย เรามาดูวิธีทำกันเลยครับ เราจะใช้น้ำเปล่าจำนวน1 ลิตรใส่ลงในภาชนะกันเลยครับ แล้วเรามาใช้โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรสประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วเรามาใช้เครื่องดื่มชูกำลังซึ่งมีวิตามินจำนวนมากใส่ลงไปรวมประมาณ1ฝานะครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที สูตรนี้นะครับ เราจะต้องใช้ให้หมดภายในคราวเดียว เพราะว่าถ้าเราใช้ไม่หมด ส่วนผสมหรือปุ๋ยสูตรนี้อาจจะเสียได้ครับ วิธีการใช้เราจะฉีดพ่นทางใบเท่านั้นนะครับ และเราจะใช้ถังฉีดพ่น ต้นพืชที่เป็นใบเหลืองและใบหลุดร่วงง่าย จะแผ่ขยายเป็นวงกว้างแบบนี้เลยครับ เป็นแทบทุกต้นดูเลยครับ เพราะว่าดินบริเวณนี้อาจจะไม่ค่อยมีธาตุอาหารนะครับ พืชเมื่อขาดธาตุอาหารแล้ว จะเป็นใบเหลืองและใบหลุดร่วงง่ายครับ ใบของต้นพืชที่ใบเหลืองสังเกตง่ายๆ ใบแห้งและใบจะหลุดร่วงอย่างไวเลยครับ เห็นไหมครับ ทุกใบเห็นไหมครับ จะเป็นจุดลายๆแบบนี้นะครับ และต่อไปจะเกิดใบเหลืองและใบหลุดร่วงแบบนี้เลยครับ ในการใช้น้ำยาหรือปุ๋ยสูตรบำรุงต้นพืชบำรุงทางใบเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นพืชนะครับ เราจะฉีดพ่นไปที่ต้นพืชที่เกิดอาการใบเหลืองแบบนี้ทุกๆ 7 วัน อาจจะมี FC หรือหลายๆท่านนะครับ อาจจะถามมาว่าถ้าต้นพืชของเราใบยังไม่เหลือง หรือไม่เกิดอาการแบบนี้ใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้เลยครับ นั่นคือวิธีการป้องกันโดยใช้ปุ๋ยบำรุงพืชทางใบใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ในการฉีดพ่นถ้าเราฉีดพ่นตอนช่วงเช้าจะดีที่สุดเลยครับ เพราะว่าต้นพืชจะได้รับสารอาหารเต็มที่ และจะทำให้ต้นพืชของเรานะครับ เจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลไวเช่นกันครับ และถ้าเกิดว่าเราใช้อยู่เป็นประจำต้นพืชที่เกิดอาการใบเหลืองแบบนี้ ต่อไปต้นพืชจะใบเขียวและสดชื่นอยู่ตลอดเวลาเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ในการฉีดพ่นถ้าเราฉีดพ่นให้ทั่วต้นพืชหรือทุกต้นพืช จะเป็นผลดีต่อต้นพืชมากเลยครับ และคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากปุ๋ยบำรุงต้นพืช หรือการเพิ่มธาตุอาหารทางใบให้กับต้นพืชสูตรนี้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการป้องกันและการแก้ไขต้นพืชใบเหลือง ใบหลุดร่วงง่าย โดยการเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นพืชทางใบทำวิธีนี้หรือสูตรนี้ได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม สูตรในการแก้ปัญหาต้นพืชใบเหลือง ใบหลุดร่วงง่าย ลองใช้สูตรนี้กันดูได้ครับ ต้นพืชของเราอีกไม่นานใบจะเขียวขึ้น และติดดอกออกผลอย่างงดงามเลยครับ